ปัตนีจักแสดงธรรมะเป็นเครื่องอบรมในการปฏิบัติอบรมจิตในเบื้องต้นก็ขอให้ทุกๆุกท่านตั้งใจนอบน้อมนมสการ พระภูมิพระภาคอรหันตสมัมาสัมพุทธเจา้าพระองค์นั้นตั้งใจถึงพระองค์พร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์เป็นสรณะตั้งใจสำรวมกายวาจาใจให้เป็นศีล ทำสมาธิในการฟังเพื่อให้ได้ปัญญาในธรรมปัญญาในธรรมนั่นก็ต้องอาศัยศีลเป็นภาคพื้นอาศัยสมาธิ เป็นบาทเป็นอันว่าศีลสมาธิปัญญาหรือปัญญาศีลสมาธิหรือปัญญาสมาธิและศีลต้องอาศัยซึ่งกันและกันอันภูปฏิบัติธรรมะ จะพึงปฏิบัติให้มีทั้งสามดังจะพึงเห็นได้ว่าปัญญานั้นต้องมีเป็นัพื้นมาก่อนเหมือนกันคือปัญญาที่เป็นพื้นจึงทำให้รู้จัก พุทธศาสนารู้จักศีลรู้จักสมาธิรู้จักปัญญารู้จักปฏิบัติศีลสมาธิปัญญานี้ต้องอาศัยปัญญาถ้าไม่มีปัญญาเป็นพื้นอยู่เพียงพอก็จะไม่ รู้จักไม่สามารถปฏิบัติได้ดังจะพึงเห็นได้ถึงสัตว์เดรัจฉานทั้งหลายไม่มีปัญญาเพียงพอที่จะรู้จักธรรมะที่จะรู้จักปฏิบัติธรรมะแต่มนุษย์นั้น มีปัญญาเพียงพอที่จะรู้จักที่จะปฏิบัติได้แต่แม้เช่นนั้นก็มีระดับของปัญญาแตกต่างกันถ้าหากว่ามีปัญญาน้อยมากเกินไปก็ยากที่จะรู้จัก ยากที่จะปฏิบัติได้เหมือนกันต้องมีปัญญาพอสมควรที่เรียกว่าพัพพบุคคลเป็นบุคคลผู้สมควรก็คือมีปัญญาพอสมควรและนอกจากนี้ยังจะต้องมีกิเลสเบาบางพอสมควรไม่ใช่กิเลสหนานัก ถ้าหากว่ามีกิเลสหนานนกก็กยากที่จะรู้จักธรรมะรู้จักปฏิบัติธรรมะได้ดังเช่นที่มีโลภโกรดหลงจัดเกินไปหรือว่ามีทิฏฐิมานะที่รุนแรงเกินไป มีมิจฉาทิฏฐิความเห็นผิดที่ดิ่งลงไปมากที่เรียกว่านิยตะมิจฉาทิฏฐิมิจฉาทิฏฐิที่ดิ่งลงไปก็ยากที่จะรู้จักธรรมะปฏิบัติธรรมะได้ ทำให้ไม่เป็นภพ,พระบุคคลคือบุคคลผู้ที่สมควรเรียกว่าเป็นคนอาภัพหรืออาภับไม่สมควรคือไม่อาจที่จะรู้จักที่จะปฏิบัติธรรมะให้บรรลุผลได้หรือว่ามีกรรมที่ประกอบไว้หนักมากเกินไป ดังที่ยกขึ้นแสดงก็คืออันันตริยกรรมกรรมที่หนักมากกรรมนี้เองก็ทำให้ไม่สามารถบรรลุผลของธรรมะที่เป็นมรรคเป็นผลได้แม้ว่าจะรู้จักและปฏิบัติธรรมะได้ตามสมควรก็ได้บรรลุผล ตามสมควรแต่ที่จะให้ได้มรรคให้ผลให้ได้นิพพานนั้นทันว่าไม่ได้ก็เป็นอาภัพหรืออาภัพ,พบุคคลส่วนบุคคลนอกจากนี้ไม่งงเงาทึบมืดเกินไปมีปัญญาที่เป็นพื้นอยู่ตามสมควร และก็มีกิเลสที่ไม่หนามากนักไม่มีทิฏฐิมานะจัดนักไม่มีความเห็นผิดที่ด่งลงไปและไม่ได้ประกอบกรรมที่หนักมากเป็นขั้นอนันตรียกรรมก็เป็นพัพระบุคคลบุคคลผู้ที่สมควร สามารถที่จะรู้จักธรรมะที่จะปฏิบัติธรรมะจนถึงบรรลุมรรคผลนิพพานได้ด้วยกันเพราะฉะนั้นบุคคลส่วนใหญ่จึงกล่าวได้ว่าอยู่ในจำพวกภพพบุคคลและภพพบุคคลนี้เองก็รวมอยู่ในจำพวกที่เรียกว่าเวนยนิกรหรือเวนยนิกร แปลว,ว่าหมู่ของคนที่จะพึงแนะนำดัดอบรมได้และก็อยู่ในจำพวกที่เรียกว่าดัมมะปุริสะหรือธรรมะปุริสะบุรธธุษที่ฝึกค่งพระพุทธเจ้าทรงเป็นปุริสะดัมมาซาระที่ แปลว,ว่าฝึกบุรุษที่พึงฝึกได้คือฝึกคนที่พึงฝึกได้ก็หมายถึงที่เป็นเวในยนิกรหรือที่เป็นภัพพบุคคลดังกล่าวมันนี้นั่นเองและบุคคลที่เป็นภัพพบุคคลเป็นเวในยนิกร หรเวในหรือเป็นธรรมะบุรุษสตรีดังนี้กล่าวได้ว่าย่อมเป็นภูที่มีศีลบาร,รมีสมาธิบาร,รมีปัญญาบาร,รมีที่ได้อบรมกันมาตามสมควรแล้วเพราะฉะนั้นจึงได้มีปัญญาที่รู้จักพุทธศาสนารู้จักที่จะ ฟังธรรมเข้าใจธรรมทรงจำธรรมปฏิบัติธรรมเพราะฉะนั้นจึงสามารถที่จะเพิ่มเติมศีลสมาธิปัญญาอันเป็นพื้นนี้ให้มากขึ้นไปได้พระพุทธเจ้าได้ทรงสอนอานาปานสติที่จัดเป็น ขั้นกายานุปัสสนาสี่ขั้นหรือสี่ชั้นต่อจากนั้นก็ได้ตรัสสอนที่เป็นขั้นเวทนานุปัสสนาต่อไปคือตรัสสอนศึกษาสำเน็จก,กำหนดว่าเราจัก รู้พวดถึงปีติหายใจเข้าหายใจออกเป็นขั้นที่หนึ่งต่อไปขั้นที่สองตรัสสอนว่า เราจักศึกษาคือสำเนียกกำหนดรู้ทั่วถึงสุขให้ใจเข้าให้ใจออกต่อไปขั้นที่สามรับสอนว่าเราจักศึกษาคือสำเนียกกำหนดให้รู้จัก ขวถึงกิตตสังขารเครื่องปรงจิตหายใจเข้าหายใจออกและขั้นที่สีตรัสสอนว่าเราจักศึกษาสำเนียกกำหนดให้รู้จักเราจักศึกษา รำงับจิตสังขารเครื่องปรุงจิตหายใจเข้าหายใจออกดังนี้ในการปฏิบัติทำสติสมเนีตกําหนดปีติ ุกจิตสังขารเครื่องปรุงจิตและรำงับจิตสังขารเครื่องปรุงจิตนี้นับเป็นเวทนานุปัสสนาตามรู้ตามเห็น เวทนาและจะพึงเห็นได้ว่าเป็นเวทนาฝ่ายสุขเวทนาการที่ยกฝ่ายสุขเวทนาขึ้นนี่ก็เพราะว่าเป็น การปฏิบัติที่สืบต่อมาจากสี่ขั้นที่เป็นขั้นกายานุปัสนาสติที่ตามรู้ตามเห็นกายก็เพราะว่าการปฏิบัติทำสติ กำหนดลมให้ใจเข้าออกมาโดยลำดับตั้งแต่ขั้นแรกมีสติให้ใจเข้ามีสติให้ใจออกให้ใจเข้าออกยาวก็ให้รู้เข้าออกสั้นก็ให้รู้และให้กำหนดลำเนียก รู้กายทั้งหมดซึ่งแปลกลากายตัว,ว่ากองลมทั้งหมดก็ได้แปลว่ารูปประกายนามกายทั้งหมดก็ได้ซึ่งรวมความว่าให้ใจกำหนดรู้ทั้ง กายและใจทั้งหมดในการกำหนดรู้กายและใจทั้งหมดนี้ก็ย่อมรวมลมให้ใจเข้าออกเข้าด้วยและรวมตัวความกำหนดเองเข้าด้วยกันเป็นอันว่ารู้กายใจทั้งหมดเหมือนอย่างว่ารู้เห็นตัวนี้ นั่งอยู่ในตัวความรู้ตัวความรู้ครอบคลุมตัวนี้ทั้งหมดซึ่งตัวนี้ทั้งหมดก็คือกายใจอันนี้เองหายใจเข้าให้ใจออกและก็ศึกษาสำเนียกกำหนดที่จะระงับเครื่องกุงกาย ที่เรียกว่ากายสังขารก็ชี้เอาลมให้ใจเข้าออกนี่แหละให้ละเอียดสงบยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นดังที่กล่าวมาแล้วในการปฏิบในขั้นกายที่กล่าวมาโดยลำดับนี้ย่อมจะได้ปีติคือความจิ่มใจ อิ่มเอิบใจซึ่งบางทีก็มีอาการเป็นขนลุกสู้ซาไปทั้งตัวบางทีก็มีอาการทราบซ่านน้อยบ้างเบาบ้างอยู่ทั่วกายทั่วใจ ซึ่งเป็นลักษณะของปีติและได้สุขซึ่งมีอาการเป็นความสบายกายสบายใจความสบายกายสบายใจอันเรียกว่าสุขนี้มีลักษณะที่ละเอียดกว่าปีติอันปีตินั้นย่อมมีอาการที่ สู้ซาทั้งกายทั้งใจทราบสั้นไปทั้งกายทั้งใจจึงมีลักษณะที่เหมือนอย่างเป็นฟ้าแลบแปรปราบก็มีเหมือนอย่างเป็นเครื่องกระพบฝั่งก็มีหรือบางทีก็ทำให้ มีลักษณะเป็นปีติอย่างโลดโผนจนถึงที่ท่านแสดงว่าทำให้กายลอยไปได้ก็มีเป็นลักษณะของปีติแต่ว่าสุขนั่นเป็นความสบายกายสบายใจที่สงบกว่าปีติละเอียดกว่าปีติ ทั้งปีติและสุขนี้ย่อมเกิดขึ้นตั้งแต่ในขณะที่ปฏิบัติในขั้นกายนี้เพราะเมื่อจุด,จดเมื่อจิตรวมเข้ามาได้ความสงบใจสงบกายขึ้นแล้ว ก็จะเริ่มมีปีติและเริ่มมีสุขอันเกิดจากการปฏิบัติในสมาธิและก็จะมีเรื่อยๆไปสำหรับปีตินั้นบางทีมักจะมีในขั้นต้นๆทำไม่เท่าไรก็จะได้ปีติแต่เมื่อคุ้นๆไปแล้วปีติก็มักจะเกิดบ้างไม่เกิดบ้าง แต่อันที่จริงนั้นเป็นปีติอย่างละเอียดเข้าเป็นความทราบสารที่สงบเข้าแล้วก็เป็นความสุขสบายกายสบายใจสงบมากขึ้นไปโดยลำดับและเมื่อทําที่แรกนั้นจะรู้สึกมีความปวดเมื่อยที่โนนที่นี่เป็น ทุกขเวทนาอยู่มากกว่าสุข,ขเวทนาแต่ว่าเมื่อจิตได้สมาธิขึ้นได้ปีติได้สุขขึ้นทุกขเวทนาก็จะลดลงลดลงจนถึงเมื่อจิตรวมเข้ามามากรู้กายทั้งหมด และรำงับกายจะสังขารเครื่องกรุงกายที่ทันเชี่เอารมใหายใจเขาออกนังกล่าวนั้นได้มากขึ้นก็มีความปลอดโปร่งมากขึ้นจนความเมื่อยคบจะไม่บังเกิดขึ้นไม่ปรากฏนั่งอยู่ได้นานเหมือนอย่างไม่มีแข้งไม่มีขาที่จะเมื่อย เป็นความปลอดโปรง่งเพราะเหตุว่าระง,งับกายจะสังขารคือเครื่องปรุงกายได้มากขึ้นมากขึ้นที่ยังมีเมื่อยขบอยู่มากนั้นก็เพราะว่ากายจะสังขารเครื่องปรุงกายอันนี้เองมีอยู่มากก็ทําให้มีทุกขเวทนามากเมื่อกายจะสังขารเครื่องปรุงกาย ลดน้อยลงไปที่ตังของความเมื่อยขบก็จะหายไปความเมื่อยขบค็จะไม่ปรากฏปรากฏเป็นความสุขเป็นความปลอดโปร่งสบายอยู่โดยมากแต่แม้จะนั้นในขั้นกายนี้จิตก็ยังกำหนดอยู่ที่กายแต่เมื่อได้พบความระงับ กายสังขารเครื่องปรุงกายมากขึ้นกายก็จะละเอียดเข้าละเอียดเข้าเพราะฉะนั้นจึงเลื่อนขั้นขึ้นมากำหนดเวทนาไม่กำหนดกายกำหนดตัวปีติที่บังเกิดขึ้น กำหนดตัวสุขที่มันเกิดขึ้นโดยที่มาตั้งการปฏิบัติที่เรียกว่าศึกษาโดยที่ตั้งใจกำหนดปิติให้ใจเข้าให้ใจออกกำหนดสุขให้ใจเข้าให้ใจออกเลื่อนขึ้นมาจากกายไม่กำหนดกาย แต่มากำหนดปีติให้ใจเข้าให้ใจออกกำหนดสุขให้ใจเข้าให้ใจออกสติดูอยู่ที่ปีติดูอยู่ที่สุขและก็ต้องหัดศึกษาคือสำเนจกำหนดต่อไปด้วยคือคอยดู ว่าปีติสุขที่บังเกิดขึ้นนั้นเป็นจิตสังขารคือเครื่องปรุงจิตหรือเปล่าปรุงจิตให้เกิดความติดใจยินดีที่เรียกว่าราคะความติดใจยินดี หรือชันทะความพอใจอยู่ในปิติในสุขหรือเปล่าหัดกำหนดดูปิติสุขว่ามาเชื่อมกับจิตยังไงถ้าปิติและสุขมาเชื่อมเข้ากับจิตทำให้จิตติดติดในปิต,ติมีความเพลินอยู่ในปิติในสุขก็ให้รู้จักว่า นี่เป็นตัวจิตสังขารเครื่องปรุงจิตและเมื่อดูให้รู้จักว่าปีติสุขมาเชื่อมเข้ากับจิตจิตติดในปีติในสุขกลายเป็นจิตสังขารเครื่องปรุงจิตขึ้นมาดังนี้แล้วก็ถึงท่านที่จะต้องหัดศึกษากำหนดที่จะรำงับ ความติดในปีติสุขซึ่งเป็นตัวจิตสังขารน,นี้ให้ได้ไม่ให้จิตไปติดในปีติในสุขเป็นจิตสังขารขึ้นคอยพราบจิตออกจากความติดใจยินดีความเพลิดเพลินยินดีอยู่ในปีติในสุขปีติสุขบังเกิดก็ให้บังเกิดไปไม่ต้องไปห้ามปรามแต่ว่า คอยระวังไม่ให้มาเชื่อมเขากับจิตไม่ให้จิตไปติดปีติสุขดังนี้เป็นการปฏิบัติในขั้นที่สี่อันเกี่ยวกับเวทนาก็คือรำงับจิตสังขารเครื่องปรุงจิตในปฏิจจสมุปบาทนั้นได้มีแสดงว่าเวทนาเป็นปัจจัยให้เกิด ตัณหาความริ้นรนทยานอยากและในพระสูตรหลายพระสูตรก็มีแสดงว่าสุขเวทานานี่เป็นที่ตั้งของราคะคือความติดใจย,ยินดีเพราะฉะนั้นโดยปกติกิเลสกองตัณหากองราคะก็สุจากเวทานานี้เองที่เป็นตัวสุขเวทานาน ถ้าหากว่าไม่มีสุขเวทนาแล้วตัณหาหรือราคะก็จะไม่บังเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นความเชื่อมต่อระหว่างขันกับกิเลสจึงอยู่ที่เวทนานี้เองคือตัวสุขเวทนาก็เป็นปัจจัยให้เกิดตัณหาราคะหรือเป็นที่ตั้งของตัณหาราคะก็เพราะเหตุว่า ไม่ได้ทำสติปัฏฐานคือไม่ได้ปฏิบัติสติที่จะรู้จักระง,งับจิตสังขารที่จะระง,งับที่จะพรากสุขเวทนาจากจิตไม่ให้จิตไปติดบังเกิดเป็นตัณหาเป็นราคะขึ้นเพราะฉะนั้นการปฏิบัติในขั้นที่สี่ของเวทนานี้จึงเป็นขั้นสำคัญ และก็เป็นเรียกว่าขั้นที่สุดของขั้นเวทนานุปัสนาและในขั้นที่สุดของเวทนานุปัสนานี้ก็อย่าไปคิดว่าไม่ไปใช่เ,เป็นเรื่องสําคัญดังที่กล่าวแล้วคือเป็นเรื่องสําคัญเพราะเป็นความเชื่อมต่อระหว่างขันกับกิเลสถ้าหากว่ามีสติมาคอยระงับได้ในขั้นนี้ ือระงับกิจสังขารได้ในครั้นนี้แล้วกิเลสก็จะไม่บังเกิดขึ้นเพราะสุขเวทนาสุขเวทนาก็บังเกิดขึ้นไปตามธรรมดาของสังขารทุกเวทนาก็บังเกิดขึ้นตามธรรมดาของสังขารแต่ว่ามือมีสติมาตั้งอยู่ตรงนี้ก็จะทำให้เวทนานี้ไปเป็นปัจจัยให้บังเกิดกิเลส เป็นตันหาเป็นราคะไปต่างๆเพราฉะนั้นขั้นนี้จึงเป็นขั้นสําคัญผู้ปฏิบัติธรรมต้องรำลึกถึงและตั้งใจหัดที่จะคอยแยกจิตไม่ให้ไปติดในปีติในสุขซึ่งรวมเป็นตัวสุขเวทานานี้ต่อจากนี้ก็ขอให้ตั้งใจฟังสวนและตั้งใจทางความสง,งบสืบต่อไป